สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนัง horror กันบ้าง เรื่อง Carrie สาวสยอง หนังเมื่อปี สองพันสิบสาม นำแสดงโดยโคอีเกรซมอเรส จูเลียนมัว กาเบรียลไวท์ และแอนเซลแอนกรอส ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังจะเริ่มต้นที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกรีดร้องทุรนทุรายอยู่ภายในห้อง โดยเธอนั้นได้สวดภาวนาซ้ำๆให้ความเจ็บปวดนี้ของเธอหายไป พอเวลาผ่านไปได้สักพัก เธอก็พบว่าจริงๆแล้วเธอปวดท้องใกล้คลอดต่างหาก จากนั้นเด็กก็ได้ถูกคลอดออกมาอย่างปลอดภัย ซึ่งในทีแรกเธอกะว่าจะจัดการเด็กนั่น แต่เมื่อได้จ้องมองตากัน สุดท้ายเธอก็อุ้มลูกของเธอขึ้นมากอดเอาไว้ครับ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน เด็กนั้นได้เติบโตมาเป็นสาวชื่อว่าแคลรี่ เธอนั้นมีนิสัยขี้อาย และดูจะเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้เลย แถมคนอื่นๆยังมองเธอเป็นตัวตลกอีกด้วย หลังจากที่เธอเรียนพละเสร็จ เธอก็เข้ามาอาบน้ำตามปกติ ทันใดนั้นเองเธอก็พบว่ามีเลือดไหลออกมาจากตัวเธอ ทำให้เธอตกใจและหวาดกลัวมาก จึงกรีดร้องออกมา และหันไปเรียกให้คนอื่นมาช่วย ซึ่งพอคริสและซูกับกลุ่มเพื่อนๆรู้ว่าก็แค่เลือดประจำเดือนเท่านั้น คริสก็นำผ้าอนามัยมาปาใส่เธอและล้อว่าให้ใส่ซะ ซึ่งพอคนอื่นๆเห็นก็ทำตามเธอกันหมด และคิดก็ได้อัดคลิปสนุกๆนี้เอาไว้ด้วย ทว่าซูที่แรกๆก็เห็นดีเห็นงามสนุกไปกับเพื่อน พอสักพักเธอได้เห็นสภาพของแคลรี่ เธอก็เริ่มจะสงสาร ทันใดนั้นครูพละก็เข้ามาพอดี จากนั้นครูก็ได้เข้ามาช่วยแคลรี่จากการกลั่นแกล้งนั้นไว้ครับ ต่อมาครูพละกับครูฝ่ายปกครองก็ได้รับเรื่องนี้ไว้และก็เสนอว่า วันนี้จะเรียกให้แม่มารับแคลรี่กลับบ้านก่อน พอเธอได้ยินก็ตกใจกลัว ทันใดนั้น อยู่ดีๆตู้กดน้ำด้านนอกก็เกิดแตกขึ้นมาอย่างปริศนา หลังจากที่แม่มารับแคลรี่กลับบ้านแล้ว เมื่อมาถึงบ้านเธอก็พบว่าเด็กแถวนั้นได้ขี่จักรยานมาล้อเธอ โดยหาว่าเธอบ้า ทำให้เธอโกรธมาก และจ้องมองไปที่หน้าเด็ก จู่ๆเด็กก็ล้มลงไป ทำให้เธอตกใจมาก ซึ่งเจ้าเด็กนั่นก็ตกใจกลัวเช่นกัน จึงรีบปั่นจักรยานหนีไป เมื่อแคลรี่เข้ามาในบ้าน เธอก็พบว่าแม่กำลังเอาหัวโขกกำแพง และแม่ก็ได้สั่งสอนเธอตามพระคัมภีร์ว่าเลือดนั่นคือบาปแรก เป็นคำสาปเลือด แต่เธอก็เถียงออกไป เพราะว่าสิ่งที่แม่พูดอยู่มันผิด และเธอก็ไปหยิบพระคัมภีร์มาอ้างอิง พอแม่เห็นว่าเธอยังคงเถียงไม่หยุด แม่ก็เลยหยิบพระคัมภีร์มาตีหัวเธอ แต่เธอก็ยังคงเถียงต่อว่าเธอไม่ได้บาป แม่นั่นแหละที่บาป ดังนั้นแม่จึงนำเธอไปขังไว้ที่ห้องใต้บันได และก็ให้เธอสวดขออภัยต่อพระเจ้า ทำให้แคลรี่โมโหมาก จากนั้นประตูห้องมันก็ปริออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งเธอและแม่ต่างก็ตกใจกันมาก ด้านซู เธอรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปกับแคลรี่ จึงนำเรื่องนี้มาปรึกษากับทอมแฟนหนุ่มของเธอ เมื่อทอมได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็เข้าไปปลอบใจเธอโดยบอกว่าอย่าไปคิดมากครับ ด้านคริสในขณะที่เธอกำลังสนุกอยู่กับแฟนหนุ่มทันใดนั้นเธอก็คิดอะไรแผลงๆขึ้นมาได้จากนั้นก็อัพคลิปที่แกล้งแคลรี่ลงบนเน็ตทันทีส่วนแคลรี่แม่ได้มาเปิดประตูให้เธอพอรู้ว่าเธอสวดขออภัยแล้วทั้งสองคนก็สวมกอดกันครับ วันรุ่งขึ้นในชั่วโมงพละแรกๆครูพละก็ได้แซวเด็กๆเกี่ยวกับงานพรอมที่จะมาถึงรวมไปถึงแซวซูว่าที่คิงควีนในงานพรอมปีนี้ด้วยสักพักครูก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องที่เธอไปแกล้งแคลรี่เมื่อวานแล้วครูก็ต่อว่าพวกเธอแต่ที่ทำให้ครูโมโหมากๆก็คือการนำคลิปนั้นไปโพสต์บนเน็ต ซึ่งพอซูรู้ก็ตกใจมากเพราะไม่คิดว่าคริสจะทำถึงขนาดนั้น เมื่อครูรู้ว่าเป็นฝีมือของคริสครูก็เลยสั่งให้ทุกคนวิ่งจนกว่าครูจะสั่งหยุดและถ้าใครหยุดคนนั้นก็จะโดนภาคทัณฑ์และก็จะต้องอดไปงานพรอมซึ่งพอทั้งหมดวิ่งไปได้สักพักคริสก็หยุดดังนั้นครูเลยบอกว่าคริสโดนภาคทัณฑ์แต่คริสก็ไม่สนและก็ชวนเพื่อนๆให้มาร่วมประท้วงคำสั่งของครูกับเธอทว่าก็ไม่มีใครเข้าข้างคริสเลยแม้กระทั่งซูที่เป็นเพื่อนซีเพราะทุกๆคนต่างก็อยากไปงานพรอมกันนั่นเองทำให้คริสโมโหมากที่ทุกคนทิ้งเธอกันหมดครับด้านแคลรี่เมื่อเธอมาโรงเรียนเธอก็พบว่าพอเธอเดินผ่านใครๆคนเหล่านั้นก็มีแต่จะหัวเราะเยาะเธอดังนั้นในขณะที่เธอไปเข้าห้องน้ำและส่องกระจกดูหน้าตัวเองจู่ๆเธอก็โมโหขึ้นมาทันใดนั้นเองกระจกตรงหน้าก็แตกเป็นเสี่ยงๆเธอตกใจมากและก็ตกใจมากยิ่งขึ้นเมื่อรู้ว่าเธอสามารถใช้พลังจิตขยับเศษกระจกที่แตกได้ ดังนั้นเธอจึงไปที่ห้องสมุดและไปหยิบหนังสือเกี่ยวกับพลังจิตมาค้นคว้าครับในห้องเรียนแคลรี่ได้ออกมาอ่านกลอนหน้าห้องพออ่านจบทอมก็สบถออกมาว่าห่วยแตกทำให้หลายๆคนหันไปมองหน้าเขาจนครูถามว่าเมื่อตะกี้นี้เขาพูดว่าอะไรเขาจึงโกหกทุกคนไปว่าเขาชมเธอว่าอ่านได้ดีและในขณะที่แคลรี่กลับมานั่งที่โต๊ะซูก็ได้สังเกตว่าแคลรี่ได้หันมามองหน้าทอมด้วย ด้านคริสเธอนำเรื่องที่เธอถูกครูพละทำโทษไปฟ้องพ่อจนพ่อมาหาครูปกครองที่โรงเรียนและบอกให้คืนสิทธิ์ไปงานพรอมกับลูกสาวของเขาด้วยแต่ครูพละก็บอกว่าคริสทำผิดเรื่องที่อัพคลิปลงเน็ตทำให้พ่อหันมาดุเธอและถามว่าจริงไหมพร้อมทั้งขอดูมือถือของเธอหน่อย แต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมกับลุกหนีไปทันทีแถมเธอยังเดินไปแขวะซูที่กำลังจัดเตรียมงานพรอมอีกด้วย วันรุ่งขึ้นซูเลยไปหาทอมและก็เสนอความคิดว่าจะให้ทอมชวนแคลรี่ไปงานพรอมแทนเธอเพราะเธอคิดว่านี่อาจจะเป็นการชดใช้ในสิ่งที่เธอเคยแกล้งแคลรี่ได้ซึ่งทอมก็สงสัยว่าทำไมถึงมั่นใจนักว่าแคลรี่จะไปกับเขาซูเลยบอกว่าเธอเห็นแววตาที่แคลรี่มองมาทางเขาตอนที่ทอมแกล้งกล่าวชมเธอในห้องเรียนอีกอย่างไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่ไม่อยากจะไปงานพรอมแม้ว่าทอมจะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้แต่สุดท้ายเขาก็ตกลงที่จะทำให้กับเธอ ว่าแล้วตอนพักเที่ยงเขาก็เลยไปหาแคลรี่ พอชวนคุยไปได้สักพักเขาก็ชวนแคลรี่ไปงานพรอม แต่เธอก็ปฏิเสธเขาทำให้เขางงมาก จึงพยายามไปชวนอีกครั้ง แต่เธอก็ยังคงปฏิเสธเหมือนเช่นเดิม เวลาต่อมาครูพละก็พบว่าแคลรี่มานั่งร้องไห้อยู่ที่ห้องแต่งตัว เธอเลยเล่าเรื่องที่ทอมมาชวนเธอไปงานพรอมให้ฟังทำให้ครูอึ้งมาก แต่แคลรี่ก็บอกกับครูว่าที่พวกนั้นทำก็แค่จะหาเรื่องมาแกล้งเธอก็เท่านั้น ครูเลยปลอบใจไปว่าเขาอาจจะชวนจริงก็ได้ แต่หลังจากคุยเสร็จ ครูก็ไปคุยกับทอมและซูเพื่อไปเตือนว่าอย่ามารวมหัวกันแกล้งแคลรี่อีก ซึ่งทอมกับซูก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องแกล้งกันอย่างแน่นอน เมื่อแคลรี่กลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าทอมมาตามตื้อเธออีกรอบ ซึ่งเธอก็ปฏิเสธเขา แต่พอเห็นว่าเขายังคงตื้อไม่เลิก และแม่ของเธอก็กำลังจะกลับมา ดังนั้นเธอเลยรับปากส่งๆว่าจะไปงานพรอมกับเขาครับ หลังจากนั้นเธอเลยเดินไปดูชุดเพื่อที่จะไปงานพรอม และก็ตัดสินใจซื้อผ้ากลับมาเพื่อที่จะมาตัดชุดเองทว่าพอกลับมาถึงบ้าน ซึ่งก็เป็นเวลาดึกแล้ว เธอก็พบว่าแม่มาดักรอเธอที่หน้าบ้านด้วยความเป็นห่วง ดังนั้นเธอเลยบอกแม่ไปว่า เธอไปซื้อผ้ามาเพื่อที่จะตัดชุดไปงานพรอม พอแม่ได้ยินก็ตกใจมากและกล่าวว่า นี่แหละ พอเลือดแรกสาวหลั่งไหลมา พวกชายหนุ่มก็จะกรูกันมาหา ซึ่งเธอก็พยายามบอกแม่ว่าทอมไม่ใช่คนแบบนั้น เมื่อแม่เห็นว่าเธอยังคงจะเถียงต่อ แม่เลยตัดบทว่า เราจะย้ายไปจากที่นี่ พร้อมทั้งไล่ให้เธอเข้าไปในห้อง เพื่อสวดขออภัยกับพระเจ้า แต่เธอก็ไม่ยอมจึงเผลอใช้พลังออกไปทำให้แม่ตกใจมาก และคิดว่าเธอโดนปีศาจควบคุมตัวไปแล้ว พร้อมทั้งเอาแต่ก้มสวดภาวนาต่อพระเจ้า เธอจึงใช้พลังให้แม่ยืนขึ้นและบอกว่า เธอไม่ใช่ปีศาจ พลังนี้ถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นจากยายมาสู่เธอ หรืออาจจะได้มาจากฝั่งพ่อก็ได้ แต่แม่ก็เอาแต่สวดภาวนา ดังนั้นเธอเลยบอกว่ายังไงซะ เธอก็จะไปงานพรอมครับ ด้านคริส เธอกับแฟนและเพื่อนแฟนอีกสองคนได้แอบไปยังเล้าหมูแห่งหนึ่ง พอพวกเขาทุบหัวหมูและรีดเลือดหมูออกมาได้แล้ว พวกเขาก็นำเลือดหมูมาใส่ถัง จากนั้นก็แอบเข้าไปยังสถานที่จัดงานพรอม แล้วก็นำถังที่เต็มไปด้วยเลือดของหมูไปแขวนไว้กับล่อครับ ส่วนแคลรี่ ตอนนี้เธอก็ง่วนอยู่แต่กับการตัดชุด โดยที่แม่ก็ไม่กล้าจะมาขัดขวางเธอ และแล้วก็มาถึงวันจัดงาน ในขณะที่แคลรี่กำลังแต่งตัว แม่ก็พยายามมาเตือนเธอ ว่าเธอจะถูกทำร้าย ทุกคนจะหัวเราะเยาะเธอ และชุดสีชมพูจะชโลมไปด้วยเลือด แต่เธอก็ไม่สนใจ เมื่อทอมมาถึงที่หน้าบ้านเพื่อมารับเธอ แม่ก็ยังคงเดินตามมาพร่ำพรรณนาไม่หยุด เมื่อเธอเห็นว่าทอมจะมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้ว เธอก็ใช้พลังจิตผลักแม่เข้าไปในห้อง และหลอมกลอนเหล็กให้ล็อกแม่ไว้อยู่ในนั้นครับ เมื่อมาถึงที่งานพรอม เธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ซึ่งครูพละที่มาร่วมงานพรอมด้วยก็เข้ามาชมเธอว่าวันนี้เธอสวยมาก ส่วนทอมเขาส่งข้อความไปบอกซูว่าทุกอย่างเรียบร้อยทำให้ซูรู้สึกดีที่เธอทำให้แครี่มีความสุข สักพักทอมก็ชวนแครี่ออกไปเต้นรำแต่เธอก็ผลัดไปว่าให้รอถึงเพลงช้าก่อน ซึ่งพอถึงเพลงช้าแล้ว เธอก็ออกไปเต้นรำกับเขาทั้งทางที่เธออาย แต่พอได้ออกไปเต้นแล้ว นั่นก็ทำให้เธอมีความสุขมาก จนทำให้เธอถามกับเขาว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ เขาจึงตอบติดตลกไปว่าก็เป็นเพราะผมชวนคุณมางานพรอมไงล่ะ ซึ่งแท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำดีกับแครี่นั้น เขาทำลงไปก็เพื่อให้ซูสบายใจต่างหาก และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สาวๆหนุ่มๆรอคอย นั่นก็คือการโหวตว่าใครจะเป็นคิงและควีนประจำงานพรอม ซึ่งทอมก็ชวนให้แครี่โหวตให้กับคู่ของตัวเอง เวลาเดียวกันนั้นเอง คริสกับแฟนหนุ่มก็แอบเข้ามาในงาน เพื่อเตรียมพร้อมจะแกล้งแครี่ ซึ่งคริสก็ไม่ลืมที่จะส่งข้อความไปแขวะซูเรื่องที่แครี่มาในงานนี้ ดังนั้นทันทีที่ซูได้รับข้อความ เธอจึงรีบขับรถมาที่งานพรอมทันที ด้านเพื่อนของคริส เธอได้ทำตามที่วางแผนกับคริสเอาไว้ โดยการสลับใบลงคะแนนทั้งหมดกับใบลงคะแนนที่เธอเตรียมมา ซึ่งพอคริสเห็นเพื่อนจัดการตามแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็รู้สึกสะใจมาก จนไม่ทันได้ฟังที่แฟนอธิบายแผนการที่จะทำ นั่นทำให้แฟนโกรธมาก เพราะสิ่งที่จะทำลงไปนี้มันไม่ใช่แค่การแกล้งกันเล่นๆ แต่มันคือคดีทำร้ายร่างกาย ถ้าถูกจับได้จะโดนจับเข้าคุกแน่ๆ แต่เธอก็บอกเขาไปว่า เธอเข้าใจดีครับ ด้านซูเธอมาที่งานพรอมได้ทันเวลาประกาศผลพอดี นั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเสียใจลึกๆ ที่คนที่จะได้ไปยืนตรงบัลลังก์คิงและควีนนั้นไม่ใช่เธอ จากนั้นกรรมการก็ประกาศรายชื่อคู่ที่ชนะ นั่นก็คือคู่ทอมกับแคลรี่ ตามแผนที่คริสวางเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้แคลรี่ดีใจมาก ในระหว่างที่ทอมกับแคลรี่เดินขึ้นไปรับรางวัล ซูก็หันขึ้นไปมองเห็นคริสกับแฟนเขาพอดี และก็ได้เห็นว่าทั้งคู่นั้นกำลังวางแผนจะแกล้งแคลรี่อยู่ ส่วนคริสกับแฟนเมื่อเห็นว่าแคลรี่เดินมาถึงจุดที่เล็งไว้ ทั้งคู่ก็กระตุกเชือกที่ผูกกับถังไว้ทันที แต่มันก็ดันติดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเองคริสก็หันลงไปเห็นว่าซูกำลังมองมาที่เธอ ดังนั้นเธอจึงรีบเข้าไปกระชากเชือกอย่างแรงอีกครั้ง จนถังมันค่อยๆเทเลือดลงมา ส่วนซูนั้นเธอรีบเดินเข้าไปหาแคลรี่กับทอม เพื่อที่จะเข้าไปเตือนพวกเขา แต่ครูพละก็เห็นเธอเข้าเสียก่อน และก็เข้าใจผิดไปว่าซูจะเข้ามาเพื่อที่จะทำลายความสุขของแคลรี่ ดังนั้นครูจึงพยายามดันซูให้ออกไปจากสถานที่จัดงานครับ ด้านแคลรี่ในขณะที่เธอกำลังดีใจ จู่ๆเลือดก็เทลงมาที่เธอ ทำให้ทุกๆคนในงานต่างก็ตกใจกันมาก ซึ่งแคลรี่เองก็ตกใจมากเช่นกัน ทอมโมโหมากจึงตะโกนไปว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเพื่อนของคริสก็ได้เปิดวิดีโอตอนที่แคลรี่มีประจำเดือนครั้งแรกขึ้นไปที่หน้าจอใหญ่ ทำให้ทุกๆคนที่มางานต่างก็หัวเราะเยาะเธอ ซึ่งคริสที่เห็นเหตุการณ์นั้นอยู่ก็สะใจมาก แต่ก็ยังคงมีบางคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแกล้งแคลรี่ขนาดนี้ ซึ่งทอมก็พยายามจะห้ามไม่ให้แครี่ไปดูที่จอ แต่พอเธอได้เดินไปดู เธอก็โกรธมากครูพละจึงพยายามจะเดินเข้าไปปลอบเธอ แต่เธอก็ใช้พลังจิตผลักครูออกไป ทำให้ทุกคนในงานตกใจมาก ทันใดนั้นถังก็ตกลงมาใส่หัวทอมเข้าพอดี เป็นเพราะว่าคริสกับแฟนรีบที่จะหนีออกไป เลยผูกเชือกกับถังเอาไว้ไม่แน่นพอ แครี่ที่หันกลับไปเมื่อเห็นว่าทอมหมดสติ เธอจึงรีบเข้าไปดูเขา และพอมองขึ้นไปด้านบน เธอก็พบกับแว่นกันแดดของแฟนคริสที่เกี่ยวเอาไว้ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุด้วย เธอจึงรู้ได้ในทันทีว่านี่ต้องเป็นแผนแกล้งเธอของคริสแน่ๆ เธอโมโหมากแล้วก็หันกลับไปหาทุกคน พร้อมกับระเบิดพลังออกมา สูที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ส่วนแครี่นั้น เธอได้ใช้พลังของเธอจัดการกับเพื่อนๆของคริสไปทีละคนทีละคน โดยผลักไปกระแทกกับกระจกทำให้ล้มลงโดนคนอื่นๆที่กำลังรีบวิ่งหนีออกไปเหยียบ เธอใช้พลังทำให้สปริงเกอร์ทำงาน เพื่อให้น้ำชะล้างเธอ และเธอก็ได้ใช้พลังจนทำให้สายไฟขาด ฉากด้านหลังลุกไหม้ สุดท้ายก็ใช้พลังทำให้ครูลอยมาใกล้ๆเธอ จากนั้นก็ใช้สายไฟช็อตลงไปบนพื้นที่เปียกแฉะ จนทำให้ทุกๆคนโดนไฟช็อตจนหมดครับ ด้านคริสกับแฟนทั้งคู่รีบมาขึ้นรถเพื่อที่จะหนีออกไปจากงานทว่าก็ดันมีรถคันอื่นๆมาจอดขวางอยู่ ทั้งคู่จึงขับชนจนสามารถออกมาได้ แต่แครี่ที่ออกมาด้านนอกงานก็ดันเห็นรถของทั้งคู่เข้าพอดี ดังนั้นเธอจึงลอยตัวมาดักหน้ารถของทั้งคู่เอาไว้ เมื่อคริสเห็นดังนั้นจึงบอกให้แฟนขับรถพุ่งชนแครี่ไปเลย ซึ่งแฟนก็ทำตามโดยเหยียบคันเร่งจนมิดทว่าขณะรถกำลังจะพุ่งชนแครี่นั้น เธอก็ใช้พลังดันรถจนทำให้แฟนของคริสหน้ากระแทกกับพวงมาลัยจนสลบไป ส่วนคริสนั้นไม่เป็นอะไรมากเพราะคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ แล้วเธอก็ใช้พลังให้เข็มขัดนิรภัยรัดคอคริส แต่คริสก็ปลดมันออกมาได้ก่อนที่จะขาดอากาศหายใจ เมื่อคริสรอดมาได้ คริสก็หันไปใส่เกียร์ เหยียบคันเร่งจนมิดเพื่อที่จะชนเธอ ทั้งสองยื้อยุดกันอยู่นาน จากนั้นเธอก็ใช้พลังทำให้รถลอยขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าด้านหลังมีปั๊มน้ำมัน และคริสยังคงเหยียบคันเร่งไม่หยุด เธอจึงปลดปล่อยพลังจนรถพุ่งเข้าชนกับปั๊มน้ำมัน และก็ทำให้คริสหน้ากระแทกกับกระจกจนเสียชีวิต แต่แครี่ก็ยังไม่หนำใจ เธอจึงเดินออกมาจากปั๊ม และใช้พลังทำให้เสาไฟล้มลงไปที่ปั๊ม และก็ทำให้เกิดระเบิดขึ้นครับ หลังจากนั้นแครี่ก็รีบวิ่งตรงกลับไปที่บ้าน โดยร้องเรียกแม่ตลอดทาง เมื่อมาถึงบ้านแล้ว เธอก็พบว่าแม่ได้พังประตูออกมา เธอพยายามร้องเรียกแม่ แต่แม่ก็ไม่ตอบกลับเธอมา ดังนั้นเธอเลยรีบไปล้างคราบเลือดออกก่อน พออาบน้ำเสร็จ เธอก็เดินเข้าไปหาแม่ที่ห้อง พอเจอแม่ที่นั่น เธอก็เข้าไปกอดพร้อมกับกล่าวขอโทษแม่ เพราะสิ่งที่แม่เคยเตือนเธอนั้นมันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถูกคนอื่นหัวเราะเยาะ หรือชุดที่เต็มไปด้วยเลือด แม่จึงปลอบใจเธอ และก็บอกให้เธอมาสวดภาวนาด้วยกัน ในขณะที่สวดภาวนากันอยู่นั้นแม่ก็เงื้อมีดขึ้นมาแทงใส่เธอทำให้เธอตกใจมากแล้วก็ขอร้องแม่ไม่ให้ทำแบบนั้นแต่แม่ก็ยังคงตามมาทำร้ายเธออีกจนเธอต้องใช้พลังยับยั้งแม่เอาไว้ พอเห็นว่าแม่ยังคงจะทำร้ายเธอต่อเธอจึงใช้พลังนำมีดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งไปเสียบแม่จนแม่อยู่ในท่าตรึงกางเขนเมื่อตั้งสติได้เธอจึงรีบเข้าไปช่วยแม่แต่ก็สายไปเสียแล้วขณะที่เธอกำลังร้องห่มร้องไห้เสียใจซูก็เข้ามาหาเธอที่บ้านโดยซูได้บอกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปแต่แคลรี่ก็ไม่สนใจและโทษว่าทั้งหมดที่เธอเป็นนั้นเกิดมาจากสิ่งที่พวกซูทำจากนั้นเธอก็อุ้มแม่ลุกขึ้นซึ่งพลังของเธอก็ทำให้บ้านเริ่มพังทลายลงมาซูจึงพุ่งเข้าไปช่วยเธอทำให้เธอรู้ว่าซูกำลังตั้งท้องอยู่พอซูรู้ก็ตกใจมากพร้อมๆกับแคลรี่ที่ใช้พลังผลักซูออกไปก่อนที่บ้านจะพังทลายลงมาทับเธอกับแม่ครับ และภาพก็ตัดมาที่ซูกำลังให้การถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานพรอมที่มีคนตายมากมายโดยเธอให้การว่าแคลรี่มีพลังลึกลับอะไรบางอย่างแคลรี่เหมือนกับเราทุกๆคนเธอมีความรักความกลัวเราเองต่างหากที่ไปทำร้ายเธอจนเธอโต้ตอบกลับมาแบบนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าหลายๆคนที่ฟังคำให้การจะไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เธอพูดเลยก่อนจบภาพก็ตัดไปที่ซูกำลังไปเคารพหลุมศพของแคลรี่ซึ่งได้มีคนไปพ่นข้อความไว้ว่าแคลรี่ไว้จงมอดไหม้ในนรกแต่หลังจากที่ซูวางดอกไม้ให้กับหลุมศพแล้วลมก็พัดใบไม้จนปลิวว่อนพร้อมๆกับป้ายหลุมศพที่ค่อยๆแตกออกเป็นเสี่ยงๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังแคลรี่สาวสยองใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังมีทุนสร้างอยู่ที่สามสิบล้านเหรียญทำรายได้แปดสิบห้าล้านเหรียญได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเก้า คะแนนได้ Metascore ห้าสิบสาม คะแนนและได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ